ท่านผู้อ่านและท่านผู้ฟังทั้งหลาย ตอนนี้ก็ยังเป็นวันที่ 25 พฤษภาคม 2533 เป็นตอนที่สอง เสียงแห้งไปหน่อยเพราะว่าวันนี้ป่วยมาก แล้วก็ต้องล้างท้อง พอนุชคืนคงดีเป็นเจ้าหน้าที่ทำการล้าง พระครูปลัดอนันต์ก็มีหน้าที่ถือหม้อน้ำยืนอยู่ แล้วก็อุ้มลุกขึ้นเวลาจะลุกขึ้นจากที่นอน ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าขาจันยันตัวไม่ไหว แต่ที่ต้องทำก็เพราะว่าจะได้ทิ้งประวัติไว้ เพราะความแก่มันมีมากแล้ว นอกจากแก่ความตายก็ใกล้เข้ามา เวลานี้โรคหัวใจกำลังเข้ามากวนใจอย่างหนัก แล้วก็โรคเกาหายไปโรคหัวใจมาใหม่ ความตายจะเข้ามาถึงเมื่อไรก็ไม่แน่คนเป็นโรคหัวใจตายง่าย ก็มาคุยกัน ว่าตอนนี้ให้ชื่อว่าอุปสรรคในวัด ว่าคนในวัดในบรรดาท่านพุทธบริษัทที่รับฟัง ในนามของลูกศิษย์หลวงพ่อปานนี่ไปไหนก็มีชื่อเสียงมีคนเคารพนับถือ ยกย่องว่าท่านเป็นพระดีด้วยกันทุกองค์ แต่ว่าพระในวัดก็มีสี่ประเภท หนึ่งอุคติตัญญู มีปัญญาดีมากมีปฏิภาณดีมาก สนใจในธรรมะปฏิบัติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ฉลาดมากสองวิปติตัญญู คนที่มีศรัทธาดีมีบารมีดีแต่ว่ามีปัญญาน้อยไปนิดหนึ่ง พวกเนยยะ ได้รับฟังคำสอนพระปานแล้วต้องฟังหลายๆหน จึงปฏิบัติได้ครบถ้วน พวกปทปรมะ พวกประเภทบวชตามประเพณี ท่านพวกนี้ไม่มีอะไรมาก วิธีปฏิบัติของท่านก็คือผัดหน้าแต่งตัว บางครั้งก็หนีไปร้องเพลงเสียบ้าง ทำอะไรทุกอย่างไม่ต่างฆราวาส ฉะนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัท ระเบียบนี้ก็เป็นระเบียบของวัดทุกวัดในแม้แต่ในปัจจุบัน ในเมื่อท่านผู้ใหญ่ดีก็จงอย่านึกว่าลูกน้องดีเหมือนกันทุกท่าน แต่ที่ชั่วก็มีที่ดีก็มาก รวมความว่าเมื่อเข้าไปถึงวัด การไปธุดงค์บรรดาท่านพุทธบริษัทแม้แต่มีดพับ ต้องมีเล่มเล็กๆแล้วก็หักปลายไม่ให้เป็นอาวุธ มีดโกนก็นำไปไม่ได้เพราะเป็นอาวุธได้ เป็นว่า ไปธุดงค์ตั้งหลายเดือน แต่ถ้าว่าเวลากลับมาผมก็ยาวไม่ได้โกน พอเข้ามาในวัดสุนัขที่เคยเลี้ยงไว้มันก็จำไม่ได้มันวิ่งเข้ามากระโชกเห่า แต่พอเข้ามาใกล้มันจำกลิ่นได้มันก็เลิกเห่ามันก็หมอบมันก็คลานมันก็ต้อนรับกระโดดต้อนรับ ใครมาถึงในวัดก็ตรงไปหาหลวงพ่อปาน <coughs> แขกกำลังมาก ไปถึงก็กราบท่านท่านก็บอกว่าพระสามองค์นี้เขาฝึกธุดงค์บอกเขาญาติโยม ญาติโยมจะแปลกใจว่าพระสามองค์นี้หนึ่งห่มจีวรกลัก สองสะพาย สองแบกกลด แล้วก็สามมีย่ามสี่มีกาน้ำ ห้ามีบาตร <coughs> ผมที่ยาวอย่างนี้ก็เพราะว่าการไปธุดงค์นำไม่โกนไปไม่ได้ปลงผมไม่ได้ ก็ต้องปล่อยไว้ตามสภาพ เมื่อกราบท่านก็รายงานให้ท่านทราบว่าการมาอยู่ในป่ามีความสุขดี ไม่มีอะไรเป็นอันตรายท่านก็ยิ้ม <coughs> ท่านยิ้มแล้วหันไปหาญาติโยมบอกว่านี่พระของฉันโกหก ทั้งที่ไปธุดงค์มาแล้วนี่ยังโกหกนี่เอาดีก็ไม่ได้ <coughs> พอฟังอย่างนั้นก็ตกใจคิดว่าเอ๊ะนี่เราโกหกอะไรท่าน ท่านก็บอกว่าหลังจากที่พวกเธอไปอยู่ที่หลังผักไห่ ในเขตศรีอาจารย์ในวันหนึ่งเธอปวดที่สามากใช่ไหมก็กราบท่านบอกว่าใช่ แล้วท่านถามว่าแต่ก็ทำไมจึงบอกว่ามีความสุขดี ก็กราบเรียนท่านบอกว่าพระอินทร์ท่านมาช่วยรักษาให้ ท่านก็ถามว่าพระอินทร์มารักษาให้ได้ให้อะไรไว้บ้าง ก็กราบเรียนท่านตรงๆว่าให้วิชากอบโรคทิ้ง ท่านก็ถามว่าก่อนที่จะกอบโรคทิ้งต้องมีวิชามีครูไหมก็ต้องตอบว่ามีครู มีธูป3 ดอกมีเทียนหนักบาท1 เล่มมีดอกไม้3 ดอก และเงิน1 สลึง ถ้าบอกถ้าอย่างนั้นดีแล้วก็ถามท่านก็เลยถามญาติโยมว่าใครต้องการจะรักษาโรคบ้างนี่ไม่ต้องพักกันแล้วนะ รักษาโรคตำราที่พระอินทร์สอนพระใครต้องการไหม ญาติโยมยกมือพรึบยกมือพนมนะ มึงต้องการครับกูต้องการข้า ว่ากันเป็นแถวแถว ในที่สุดหลวงพ่อปานก็ให้ฟันแดงบอกเอาเลยทำการรักษาได้เลย เมื่อญาติโยมทั้งหลายจัดสถานที่จัดเรียบร้อยและตามระเบียบแล้ว มีของทุกอย่าง ก็เลย ทำพิธีกอบให้ท่านก็มีคนคนหนึ่งบอกว่าปวดที่ศีรษะมาก พอกอบทิ้ง3 ครั้งท่านสลัดหัวเป็นการใหญ่ สลัดหัวหาการปวดปวดที่ศีรษะก็เป็นว่าไม่ปวดที่ศีรษะการปวดที่ศีรษะหายไป วันนั้นก็เลยต้องทำพิธีการกอบกันเป็นการใหญ่ เป็นว่าคนที่มีโรควันนั้นประมาณ100 คนเศษ มีคนหนึ่งปวดท้อง กำลังปวดมากพอกอบ3 ครั้งทิ้งก็หาย ก็รวมความว่าวันนั้นได้เงินหลายสลึง ได้เงิน100 สลึงกว่า แล้วก็นำไปถวายหลวงพ่อปาน พ่อปานท่านบอกว่าเขาถวายเธอ ก็เลยบอกว่าพระอินทร์ได้บอกว่าเงินนี้ใช้ไม่ได้ต้องทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้กับท่านผู้มีคุณท่านเป็นครู พ่อปานก็ยิ้ม บอกทำถูกแล้วทำถูกแล้ว แต่ว่าวิชากอบนี้ต้องปฏิบัติตามครูสอนเด็ดขาดนะ เงินสลึงหรือดอกไม้ก็ดีธูปเทียนก็ดี จะเว้นไม่ได้เด็ดขาด หลังจากนั้นท่านก็สั่งให้ไปพัก เมื่อเข้าที่พักก็ปรากฏว่าที่พักที่เดิมที่พักอยู่รกรุงรังไปหมด บรรดาท่านพวกพระปทปรมะ ไปนั่งเล่นนอนเล่นทำสกปรกซะเยอะแยะ ก็เริ่มวางกรด จะกวาดพื้นที่ ก็พอดีเห็นลุงวิมา ลุงวิก็บอกว่าไม่ต้องกวาดครับเดี๋ยวผมจัดการเองพวกท่านเอาผ้าออก เรื่องจีวรออกปลงผมกันก็แล้วกัน ต่างคนก็ต่างก็ช่วยกันปลงพากันปลง เมื่อปลงผมเสร็จก็ปรากฏพื้นที่เรียบร้อยดีทุกอย่าง ที่นั่งที่นอนเรียบร้อยเตาหุงเตาต้มน้ำต้มท่าเรียบร้อยน้ำก็มีเสร็จเรียบร้อยแต่ลงวิหายไปแล้ว ก็แปลว่ามีความสุข แต่ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัท อุปสรรคใดๆของนักปฏิบัติจะยิ่งไปกว่าอุปสรรคของคนนี่ไม่มี ฉะนั้นบรรดาพระพวกปทปรมะทั้งหลาย ก็เห็นหน้าเขาเขาก็เรียกว่าเอ้ยพระอรหันต์มาแล้วโว้ยพระโสดาบันมาแล้วโว้ยอะไรบ้างก็ตามผู้วิเศษมาแล้วโว้ย ก็เลยพูดโยนกวนใจ ตอนนี้บรรดาท่านทั้งหลายท่านอาตมาบอกแล้ว ว่าพวกเรายังไม่ดี ยังเป็นทาสของนิวรณ์ นี่นักปฏิบัติทุกคนก็จำไว้นะคำว่านิวรณ์นี่แปลว่ากิเลสหยาบที่ทำปัญญาให้ถอยหลัง เมื่อเขาพูดบางครั้งบางคราวจิตใจก็ยับยั้งถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าบางคราวก็ชักไม่ชอบใจเหมือนกัน ในเมื่ออาการไม่ชอบใจเกิดขึ้นจิตก็มัวหมอง ก็ต้องมีการซักซ้อมกันอยู่เรื่อยๆ และพระบางพวกก็พูดยียวนต่างๆนานา โดยเฉพาะอย่างยิ่งฆราวาส ในตำบลบางนมโคเองนะไม่ใช่จะเป็นคนมีความเลื่อมใสในพระปานทุกคน ที่เลื่อมใสก็มีไม่เลื่อมใสก็มีท่านที่ท่านดีขนาดนั้น ที่ไม่มีความเลื่อมใสก็หาว่าอาตมาสามคนนี้บ้า กรวมความอาการพูดคุยกับใครต้องถนอมถ้อยคำ เขาถามความเป็นมาว่าวิชากอบลองกอบให้ผมที่เวลานี้ผมไม่มีสตังค์กอบให้รวยสตังค์สิ ก็เลยนึกในใจว่า จะพูดให้เขาฟังว่ากอบให้มีสตังค์นะกอบไม่ได้แต่กอบให้ตายนะกอบได้ พอนึกในใจแค่นี้ก็ได้ยินเสียงบนอากาศบอกอย่าทำนะ ถ้าทำเข้าเขาจะเป็นอย่างนั้นอย่างทีจะมีโทษในฐานฆ่ามนุษย์ ก็เลยยับยั้ง เป็นนั้นว่าการอยู่ที่วัดบรรดาท่านพุทธบริษัทไม่มีความดี แต่นึกอยากจะอยู่ในป่า แต่วิธีที่ปฏิบัติอยู่ในวัดในเมื่อเข้าถึงวัดแล้วเราก็วางภาระของธุดงค์ แต่ก็ยังกินข้าวเวลาเดียวตอนเช้าก็ไปบิณฑบาตกับเขา กลับมาก็ยังไม่กินข้าวพร้อม อาหารทั้งหมดที่ได้มาก็ให้กับ ส่วนกลางหมด แต่ถ้าว่าอาหารที่กินเอง เมื่อเข้ามาอยู่ในป่าช้าก็บิณฑบาตใหม่ เทวดานางฟ้าต้องเอาใส่บาตรให้กินตามเดิม กินอาหารของท่านมีความสุข พระบางองค์ที่มีความฉลาดก็สงสัย ว่าอาหารตอนเช้าท่านได้มาท่านใส่ท่านไว้ส่วนกลางหมดแล้วท่านฉันอะไร ก็ต้องตอบว่าผมมีอาหารส่วนหนึ่ง สำหรับฉันผมมีอยู่แล้วไม่เป็นไร แต่ว่าในวัดเวลานั้นจริงพระที่มีกรรมฐานเก่งมีอยู่สององค์ คือนอกจากหลวงพ่อปานแล้วก็มีหลวงพ่อเล็กรองลงมา ก็มีพระอาจารย์ฉัตร พระอาจารย์ฉัตรนี่เป็นนักปฏิบัติเข้าประชาทุกคืน ความจริงอาจารย์ฉัตรที่ท่านไม่ค่อยจะรู้หนังสืออ่านหนังสือไม่ออกมาก่อน ต้องมาเรียนหนังสือเมื่อขณะบวชแต่ว่าการปฏิบัตินี่เก่งมาก เอาจริงเอาจังคนเอาจริงเอาจังประเภทนี้คนเขาก็ไม่ค่อยนิยมเหมือนกัน กรวมความว่าถ้าที่ถามองค์อื่นมีไหม ถ้าองค์อื่นก็คงขอตอบว่า เวลาที่หลวงพ่อปานประกาศขึ้นกรรมฐานสมาทานกรรมฐาน เขาก็สมาทานด้วย แต่ถ้าว่าเลิกมาแล้วจิตใจเขาเริ่มทำเป็นสมาธินั่นคือรักผู้หญิง อยากจะรวยบ้างอยากจะพบคนสวยบ้างอย่างนี้เป็นต้น ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา โดยเฉพาะอย่างยิ่งมักจะคุยกันเรื่องรวย อยากจะรวยอย่างนั้นอยากจะรวยอย่างนี้เป็นโลกีวิสัย เรื่องการเข้ามาอยู่ในวัดก็เต็มไปด้วยอุปสรรค แต่ก็เป็นความดี ที่ว่าเป็นความดีก็เพราะว่านักมวย ถ้าเป็นเพียงซ้อมมวยอยู่คนเดียวบนยอดเขา ก็อาจจะคิดว่าตัวเองเก่งเป็นเจ้าโลกเป็นแชมป์โลกไม่มีใครสามารถจะสู้ได้เพราะไม่มีใครจะสู้ด้วย แต่ถ้าขึ้นชกเวทีขึ้นเวทีจริงๆอาจจะแพ้ตั้งแต่ยกแรกก็ได้และไม่ทันเต็มยกชั้นใด พระธุดงค์ที่อยู่ในป่าก็เช่นเดียวกัน ไม่มีใครขัดคอไม่มีคนขัดคอสักคนเพื่อนกันสามคนก็คุยเหมือนกันหมด คุยถึงผลการปฏิบัติแต่ละวันแต่ละวันใครพบอะไรบ้างใครมีอารมณ์อะไรบ้างพูดกันโดยเฉพาะ นอกจากนั้นเวลาว่างก็มีเทวดามีนางฟ้ามีพรหมมีพระท่านมาคุย ท่านก็คุยในผลการปฏิบัติก็มีแต่อารมณ์ชุ่มชื่น ท่านมาอยู่กับคนเข้าก็กระทบกับอารมณ์ต่างๆที่เรียกว่านิวรณ์5ประการกระทบกันอย่างหนัก หนึ่งความสวยของคน คนที่มีเพศตรงกันข้าม รูปร่างหน้าตาดีๆ ในเมื่อกิเลสมันยังมีก็อาจจะชอบเขาได้ แต่ว่ากำลังใจแต่นึกชอบมาอะไรอีกสักประเดี๋ยวหนึ่งแล้วก็รีบตัดทันที วิธีตัดไม่ยากก็คิดว่าเวลานี้เราเป็นพระ เรายังไม่มีโอกาสจะแต่งงานกับใคร ในการที่ไปรักเขาเขาจะรักเราหรือเปล่า ถึงแม้ว่ารักก็ไม่เป็นการสมควรเพราะเราเป็นพระ เอาง่ายๆแบบนี้ถ้าเห็นคนที่เขาแก่กว่าไม่มากก็คิดว่านี่เขาเป็นพี่จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตาม แก่กว่ามากแต่อ่อนกับพ่อกับแม่ก็นึกว่าเขาเป็นน้าและเป็นอา คราวพ่อกับแม่คิดว่าเขาเป็นลุง บ้างเขาเป็นพ่อบ้าง ถ้าเจอผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามที่อ่อนกว่าเขาคิดว่าเขาเป็นน้อง ต้องใช้อารมณ์แบบนี้อยู่นาน อุปสรรคประเภทนี้มันหนัก ต้องใช้อารมณ์แบบนี้อยู่ประมาณสักเดือนเศษจิตจึงทรงตัว เริ่มอารมณ์บางเฉยในร่างกายของคนได้บ้างแล้วพอสมควร แต่ว่าไม่ได้เฉยได้ทั้งหมด บางทีเผลอแวบมันก็เอาเหมือนกัน นี่จะได้พูดให้ท่านหลายฟังว่าถ้าได้ยินข่าวใครเขาพูดเรื่องราวต่างๆตามที่เขียนที่อ่านมาแล้ว ว่ามีประสบการณ์แบบนั้นมาแล้วเป็นผู้วิเศษนะอย่าเพิ่งเชื่อมันยังเลวอยู่ แล้วก็ประการที่สองอารมณ์ที่ไม่พอใจ มันก็ยังมีอยู่บางครั้งบางคราว ในเมื่อถูกเหยียดหยามบ้าง ถูกพวกพระเสเพล พูดกระทบกระแทกบ้างบางครั้งก็ไม่พอใจ อันนี้ก็เป็นอารมณ์เลวคือเป็นนิวรณ์ตัวที่สอง สำหรับนิวรณ์ตัวที่สามคือความง่วงก็ไม่จำเป็น ง่วงเมื่อไรก็นอนเมื่อนั้นภาวนาให้มันหลับไปหมดเรื่องหมดราว เราตั้งใจภาวนาแต่มันอยากจะง่วงก็เลยนอนภาวนาให้มันหลับไปก็หมดเรื่องกัน เพื่อการว่าก่อนจะหลับ จิตถ้าสงบไม่ถึงฌานมันไม่หลับ ถ้าจิตสงบถึงฌานเมื่อไรมันจึงจะหลับ ถ้าหลับได้ในขณะที่ภาวนาอยู่ก็ถือว่าเป็นการดี ที่ต่อมาอีกอันหนึ่งคืออารมณ์ฟุ้งซ่าน อารมณ์คิดไม่พอใจบ้างอารมณ์คิดพอใจบ้างอยากจะได้อย่างโน้นอยากจะได้อย่างนี้คำว่าอยากจะได้ไม่ใช่อยากรวย อยากจะเป็นพระโสดาอยากจะเป็นสกิทาคาอยากจะเป็นอนาคาอยากจะเป็นอรหันต์อย่างนี้ก็เป็นต้น อยากจะสร้างโน่นอยากจะทำนี่อยากจะทำให้มันดีที่สุดที่หลวงพ่อปานท่านทำอยู่แล้วอยากจะช่วยท่านให้มันดีขึ้นให้มันไวขึ้น ไอ้ตัวนี้เป็นอารมณ์ฟุ้งซ่านเป็นนิวรณ์ตัวที่สี่ เป็นอารมณ์เลว นี่ความสงสัยนี่ไม่ต้องพูดกันเลิก สำหรับนิวรณ์ตัวที่ห้านี่ตัดได้ 100% ก็ลงความว่าเข้าป่ามาตั้งหลายเดือน ชนะความชั่วได้ตัวเดียวคือตัวสงสัย แล้วต่อมาการปฏิบัติก็เหมือนธรรมดาธรรมดาเป็นกันเองทุกอย่างแต่ว่าข้าวกินเวลาเดียว กินข้าวของท่านที่มาใส่บาตรให้เป็นกรณีพิเศษ ถ้าพูดอย่างนี้ถ้าคนสมัยนั้นเขายังมีชีวิตอยู่เขาไม่เชื่อหรอก เพราะว่าพวกเราต้องปกปิด ถ้าไม่ปกปิดพวกนั้นก็จะบาปมากขึ้นจะหาว่าโกหกมดเท็จในประการต่างๆกรวมความว่าต้องปกปิดท่านที่รู้จริงๆก็คือหลวงพ่อปาน แต่งานประจำก็คือว่าอยู่กับหลวงพ่อปานเวลาหลวงพ่อปานรับแขก ก็อยู่ใกล้ๆท่านหากว่าท่านต้องการอะไรจะใช้อะไรเราก็ยอมรับ และขณะที่หลวงพ่อปานรับแขกก็นั่งดูแขกไปด้วย จะเป็นคนหนุ่มจะเป็นคนสาวจะเป็นคนแก่เป็นคนวัยกลางคนก็ป่วยเหมือนกันหมด ทุกคนก็ประกาศแต่ทุกขเวทนา บางคนก็มาปรารภเรื่องความเป็นอยู่ ตอนนี้ก็ใช้อารมณ์ของอริยสัจ ว่าที่พระพุทธเจ้าบอกว่าคนที่เกิดมาในโลกเต็มไปด้วยความทุกข์ที่เป็นความจริง ในเมื่อมันทุกข์อย่างนี้และชายและหญิงทุกคนจะมีชีวิตอยู่นานไหม แต่ว่าทุกคนที่มานี่แปลก ไม่มีใครคิดถึงความตาย ทุกคนก็พูดอยากจะทำกินอย่างโน้นอยากทำกินอย่างนี้อยากให้หลวงพ่อปานช่วย ให้มันรวยอย่างนั้นให้มันรวยอย่างนี้ ก็คิดในใจว่าพวกนี้เวลาความตายเข้ามาใกล้เต็มทีทำไมจะไม่คิด ในงานอีกประเภทหนึ่งก็คือว่าหลวงพ่อปานใช้ให้รดน้ำมนต์ เวลาถึงการรดน้ำมนต์ก็ผลัดกันรดเพราะคนมากๆเหนื่อยมากเหมือนกัน คนตักน้ำใส่ตุ่มเขาก็เหนื่อยเขาต้องมีหลายคน เพราะถ้าน้ำมันไกล แต่ถึงเวลารดน้ำมนต์ก็ไม่ต้องว่าคาถาอะไร แต่บางคราว คนที่ก็มีอารมณ์เครียดมาก จากการป่วย เคยมีทุกขเวทนามากท่านก็เรียกลิงดำเอ้ย ไปช่วยกอบโรคเขาทิ้งทีวะ เลยกราบเรียนหลวงพ่อบอกว่าข้าครูครับ ท่านก็บอกเขามีสตังค์สลึงไหม ถ้าจนมากไม่มีฉันจะออกให้ ท่านก็จัดดอกไม้ธูปเทียนให้เสร็จถ้าเขามีสตังค์สลึงใส่เขาก็ใส่ ถ้าเขาไม่มีสตังค์สลึงใส่หลวงพ่อปานก็ใส่ให้ อาตมาก็ไปวางที่หน้าพุทธรูปกราบพระนึกถึงพระอินทร์ท่าน นึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงพระอินทร์ท่านก็ไปกอบให้ พอกอบทิ้ง3 ครั้งโรคก็หายจากอาการที่เป็นหายทันที แต่ว่าจะหายตลอดไปหรือไม่ตลอดไม่ทราบแต่เวลานั้นหายกันแน่ ตอนนี้สำหรับวิชากอบโรคทิ้งนี่บรรดาท่านพุทธบริษัท อาตมาจำเป็นต้องเลิก เพราะทำได้ไม่นานนัก คนที่ทำให้เลิกก็คือพวกพระที่เป็นปทปรมะ ก็เพื่อนๆกันบวชรุ่นราวคราวเดียวกันบ้างบวชรุ่นพี่บ้างบวชรุ่นน้องบ้าง เธอไม่สบายก็มาวานให้กอบโรคก็มีหลายๆท่านที่ปฏิบัติตามระเบียบ ก็มีรุ่นพี่อยู่3 คน ไม่ยอมทำตามระเบียบบอกทำเถอะว่าเราเป็นพระด้วยกันไม่เป็นไรหน้า อาตมาก็เกรงใจก็ไปกอบให้ท่านก็หาย พอท่านหายปวดไม่ช้าเราก็ปวดแทน ต้องหาสตังค์มายกครูมาไหว้ครูเป็นสองเท่า หาย ไม่ช้าก็มีมาอีกโดนเขาแบบนั้น3 องค์ พอถึง3 วาระท่านเจ้าของก็มาบอกว่าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเลิกใช้วิชานี้ ว่าคนเลวๆประเภทนี้มีอยู่คุณไม่ช้าก็แย่ เพราะถ้าไม่ไหว้ครูอาการประเภทนั้นโรคนั้นจะเข้าตัวคุณ ถ้าบังเอิญเขาเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมาที่เป็นโรคที่ร้ายแรง คุณก็ไม่สามารถรักษาหายได้จะมีทุกขเวทนาหนัก ความจริงวิชานี้เป็นที่น่าเชื่อได้บรรดาท่านผู้ฟัง แต่อาตมาก็ดีใจเหมือนกัน ถ้าวิชานี้ยังมีอยู่ ก็คงไม่มีเวลาหยุด ก็ต้องใช้การกอบกันเรื่อยไปและเป็นการที่สอง คนก็คือคน คนที่เคารพในระเบียบวินัยก็มีอยู่ คนที่ไม่เคารพในระเบียบวินัยก็มีอยู่ ในไม่ช้าก็จะไปพบกับคนที่ไม่มีระเบียบวินัย ถ้าไม่ทำให้เขาก็จะโกรธ ทีนี้ถ้าทำให้โทษก็เกิดกับเรา ในที่สุดความดีด้านจิตใจก็จะสลายตัว เพราะงานอื่นไม่ต้องทำเอาแต่งานกอบ แค่งานกอบอย่างเดียวมีสมาธิแค่กอบ ไอ้ตัวกำลังที่ใช้การตัดกิเลสที่เป็นสมุจเฉทประหารมันก็จะไม่มีมา ก็เป็นว่าถือว่าเป็นความดีส่วนหนึ่งเป็นการเชื่อได้ว่าเทวดามีความรู้จริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระอินทร์ท่านรู้จริงๆท่านมีความสามารถจริงๆที่ท่านให้วิชานี้แล้วก็ทำให้หายไปหลายคน นี่ก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งความสามารถของหลวงวิ ก็เก่งจริงๆสามารถปรับพื้นที่ให้เรียบราบได้แบบสบายๆการอยู่ป่าช้าเวลานั้น ก่อนจะไปมารกรุงรังทางหายากลุงวิมาจากการทำทางให้เรียบร้อยเป็น3 สาย เดินไปหากันสบายๆไม่มีหนามไม่มีฝากไม่มีอะไรเป็นอุปสรรคทั้งหมดเดินกลางวันก็ได้เดินกลางคืนก็ได้ไม่ต้องใช้ไฟฉายก็ได้ ถ้าเวลาเดินไปไม่ใช้ไฟฉายก็จะมีแสงเรืองๆสว่างๆน้อยๆคล้ายๆกับแสงพระจันทร์ขึ้นน้อยๆพอเห็นทาง ทั้งที่อยู่ในป่าไผ่ อันนี้ก็เป็นความสุขบรรดาท่านพุทธบริษัท เรื่องอุปสรรคในวัด ก็ขอคุยกันแค่นี้ก็พอแล้วก็มั้ง เวลามันเหลือตั้ง 2-3 นาที ก็จะคุยอีกสักนิดหนึ่งเมื่อกลับมาวัด เขาบิณฑบาตเดินกัน ก็เป็นการบังเอิญว่ามีญาติโยมคนหนึ่งมาจากกรุงเทพซื้อเรือยาวให้ลำหนึ่ง เพราะว่าสำหรับท่าน3 องค์นี่ครับ ก็ใช้เรือยาวบิณฑบาตเวลา หน้าแล้งเขาบิณฑบาตเดินเราก็บิณฑบาตเรือไปใกล้ๆหัววัดท้ายวัดนิดหน่อย ก็ปรากฏว่ามีญาติโยมพุทธบริษัทไม่แค่ไม่กี่บ้านคนใส่บาตรไม่เกิน6 บ้าน ไปใกล้ๆเพราะถ้าขืนไปไกล พอเดี๋ยวพระที่บิณฑบาตเดินเขากลับมาเขาจะคอย ไปแต่เพียงบ้านที่เขาไม่สามารถจะใส่บาตรพระบิณฑบาตเดินได้ แต่เพียงเท่านี้บรรดาแต่พุทธบริษัทอาหารก็เต็มหัวเต็มท้าย เป็นว่าแกงที่หลวงพ่อปานจะต้องแกงทุกวันก็ไม่ต้องแกงพอกินพอใช้ ทั้งนี้เป็นเพราะอะไรก็เป็นเพราะบุญบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าช่วย ถ้าถามว่าไปบิณฑบาตว่าคาถาอะไร ก็บอกไว้แต่ตอนต้นว่าอิติปิโสภควาหลังสัมมาสัมพุทโธว่าหมดจบ พายเรือไปก็ว่าเรือไปนึกในใจเรื่อยไปเขาใส่บาตรปั๊บ เวลาที่เขาจะใส่บาตรก็นึกในใจว่าขอท่านผู้มีคุณจงมีความเป็นอยู่เป็นสุขมีการคล่องตัวในการทรงชีวิต แต่ว่าข่าวนี้ไม่ช้าก็ถึงหลวงพ่อปาน เมื่อ2 เดือนผ่านไปก็ปรากฏเขามาแจ้งให้หลวงพ่อปานทราบ ว่าเมื่อก่อนนี้ผมมีการฝืดเคืองมากหากินไม่สะดวกค้าขายไม่ดี พอพระสามองค์นี้ไปตบาตรบิณฑบาตเข้าใส่บาตรถึงเข้าหากินคล่องซื้อง่ายขายคล่องมีกำไรดี พอถึงฤดูการทำนาเวลาฝนแล้งข้าวของต้นข้าวเขาไม่ตาย แล้วเวลาจะเกี่ยวข้าวได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย แล้วเขาก็มารายงานหลวงพ่อปานทราบหลวงพ่อปานก็บอกว่าเออดีแล้ว พระสามองค์นี้เขาดีพอใช้ได้ แต่ญาติโยมนั่นก็บอกว่าเคยไปถามท่านแล้วท่านบอกท่านไม่ดี ท่านยังเป็นทาสของนิวรณ์อยู่หลวงพ่อปานบอกว่าจริง ความไม่ดีของเขานะมันดีกว่าพวกเราที่ว่าเราดีกันนะ พระอื่นที่ว่าตัวดีเนี่ยมันยังดีไม่เท่าเขาเลว เขาบอกเขาเลวเนี่ยเขาดีกว่ามากเขารู้จักนิวรณ์ แต่คนอื่นไม่รู้จักนิวรณ์คือความชั่วอรบรรดาญาโยมพุทธบริษัท สำหรับเรื่องอุปสรรคในวัดก็ขอยุติเพียงเท่านี้เพราะหมดเวลาแล้วขอลาก่อนเหนื่อยเหลือเกิน เพราะความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนรับฟังและรับผู้อ่านทุกท่านสวัสดี